สวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมทำ หัวสีนะครับของลูกค้าที่ส่งเข้ามานะครับ ของคุณ ของคุณ ที่วัดสุขใจนะครับอยู่ ตำบลเฉนียงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมทำเสร็จนะครับจัดเข้าชุดล็อกตะแกรงนะครับระบบงานหนัก นะครับที่ผมเคยลงหลายๆหัว หัวนี้ปรากฏว่าลูกค้าส่งมานะครับเห็นแกนไหมครับที่อยู่ด้านขวามือเนาะ แกนผมเปลี่ยนใหม่ลูกปืนใหม่นะครับแล้วก็จัดเข้าชุดล็อกตะแกรงนะครับส่วนกรอบพัดลมลูกค้า คือมันซ่อมไม่ได้แล้วนะครับ มันบางมากนะครับ ผมก็เลยใส่ตัวใหม่ให้นะครับเราก็เพิ่มตังเอานะครับ อันนี้ผมเทสก่อนกลับนะครับจะล้างระบบ แกนสีให้ลูกค้าก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาสีข้าวเปลือกกัน นะครับบล็อกตัวนี้นะครับผม เสริมให้เรียบร้อยนะครับ จุดที่มันชอบอ้านะครับเพราะว่ามีน็อตตัวเดียวเนาะตัวนี้ผมก็เลยยึดยึดน็อตเสริมให้อีก ดูข้าวเปลือกผมนะครับเหมือนเดิมนะครับสกปรกเหมือนเดิม มีเศษฟางเศษอะไรมากมาย แต่ว่าของลูกค้าเป็นระบบร่อนข้างบนอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมเทสก่อนส่งกลับเนาะ หัวนี้ จัดเข้าชุดล็อกตะแกรงตะแกรงของลูกค้ามีนะครับ หักออก หกร้อยบาทนะครับจาก สี่พันสามร้อย หักออกหกร้อยบาทเหลือ เหลือ สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็น สี่พัน เป็น ห้าพัน เป็น ห้าพันสองร้อย นะครับรวมส่งกลับนะครับ ดูข้าวไหลได้เลยนะครับ นี่ข้างบนผมปล่อยหมดเลยนะครับ ปล่อยหมดเลยไม่เหลือเลยนะครับ แล้วก็มาเล่นหน้าแผ่นเอานะครับ ส่วนกระแสแอม สิบสี่สิบห้านะครับ แล้วก็มีเครื่องมือสองที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ เครื่องละหมื่นสองเครื่องนะครับ ก็ยิ่งสียิ่งจะเร็วกว่านี้นะครับ ดูข้าวเริ่มไหลเร็วขึ้นเร็วขึ้น โอเคครับ ผ่านนะครับ หัวนี้ผมจะส่งกลับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ รวมอะไหล่เพิ่มเติมนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ